สดุดีบทที่91ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทริศข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวว่าที่ลิภัยของข้าพระองค์และป้อมประการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจเพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากกับของพรานนกและพ้นจากโรคภายร้ายแรงนั้นพระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลีภายอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั่งท่านจะไม่กลัวความเสดสยองในกลางคืนหรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือกลัวโรคภัยที่ไล่ามาในความมืดหรือความหายนะซึ่งทำลายในเที่ยงวันพันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่านหมื่นคนที่ขวามือของท่านแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่านท่านจะเพียงเห็นกับตาตัวเองและเห็นการตอบแทนคนอธรรม พระท่านได้ทําให้พระยาเวผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่านไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่านไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์ของท่านเพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่านให้ระแวดระวังท่านในทุกๆทางของท่านเขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้เกรงว่าท้าของท่านจะกระแทกหินท่านจะเหยียบสิงและงูเห่า ท่านจะย่ำสิงหนุ่มและงูพระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเราเราจะช่วยเขาให้พ้นภัยเราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเราเขาจะร้องทูลเราแล้วเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามลำบากเราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขาเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเรา